สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ กับเรื่องที่กำลังเป็นกระแสที่หลายคนสนใจมากๆเลย ก็คือการกลับมาของโครงการคนละครึ่งที่เราคุ้นเคยกันดีค่ะ
ใช่ครับ เป็นชื่อที่ได้ยินกันบ่อยมาก โดยเฉพาะช่วงโควิด -19 เนาะ วันนี้เราก็จะมาลองดูกันครับว่า ข้อมูลจากแหล่งข่าวต่างๆ ที่เรามีเนี่ย มันบอกอะไรเราบ้าง ทั้งเรื่องเก่าๆ ที่เคยทำมาบทเรียนที่ได้ แล้วก็ข้อเสนอใหม่ๆ ที่กำลังพูดถึงกันเยอะเลย ในรัฐบาลชุดปัจจุบันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง แล้วก็มีอะไรอยู่เบื้องหลังบ้าง
ค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายทางเลยนะคะ ทั้งข่าวทั้งบทวิเคราะห์ มุมมองเอกชน นักวิชาการก็มี คือเป้าหมายเราอยากจะเข้าใจให้ลึกขึ้นว่าทำไมโครงการนี้ถึงแบบถูกหยิบกลับมาทำอีก แล้วก็ที่สำคัญเลยเวอร์ชั่นใหม่ที่อาจจะมาเนี่ยมีอะไรเหมือนหรือต่างจากเดิม โดยเฉพาะประเด็นที่แบบฮือฮากันอยู่เรื่องสิทธิประโยชน์ที่ไม่เท่ากัน
ครับ เราก็จะพยายามสกัดเอาแก่นสำคัญ หรือมุมมองที่มันน่าสนใจจริง ๆ ออกมาเห็นภาพชัดที่สุดครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดกำเนิดก่อนเลยดีกว่า โครงการคนละครึ่งเนี่ยเผื่อใครอาจจะลืมๆไปแล้ว หรืออาจจะเพิ่งเคยได้ยิน หลักการจริง ๆ ของมันคืออะไรคะ
หลักการจริง ๆ มันเรียบง่ายมากเลยครับ คือว่ารัฐช่วยออกค่าใช้จ่ายให้ครึ่งหนึ่ง
อ๋อ ครึ่งๆเลย
ใช่ครับ เวลาเราไปซื้อของกินของใช้กับร้านที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย รัฐจ่าย 50%เราจ่าย 50%แต่ว่าก็มีเพดานนะ ว่าช่วยสูงสุดวันละเท่าไหร่ หรือรวมๆตลอดโครงการเนี่ยให้เท่าไหร่
โครงการนี้เปิดตัวครั้งแรกปลายปี 2563 ค่ะ สมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ตอนนั้นก็เป็นช่วงที่เศรษฐกิจมันซบเซาหนักเลยจากโควิด -19
ค่ะ
วัตถุประสงค์ตอนนั้นก็ชัดเจนเลยคือต้องการแบบอัดฉีดเงินเข้าระบบ
ถูกต้องครับ เป้าหมายหลักเลยคือกระตุ้นการบริโภคในประเทศ ให้คนกล้าออกมาใช้เงินกันมากขึ้น เพราะตอนนั้นแบบว่าทุกคนรัดเข็มขัดกันน่าดูเลย มันก็เลยเป็นการช่วยลดภาระค่าครองชีพให้คนทั่วไปโดยตรง แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็ช่วยพวกร้านค้าเล็กๆ ร้านค้ารายย่อยหาบเร่แผงลาย ให้เขามีรายได้เข้ามาด้วย เป็นการอุ้มเศรษฐกิจฐานรากไปในตัว แต่ก็มีอีกมุมที่น่าสนใจคือ มันเหมือนเป็นกลไกหนึ่งที่จะดึงร้านค้าพวกนี้ให้เข้ามาอยู่ในระบบมากขึ้นด้วย ซึ่งระยะยาวอาจจะช่วยเรื่องภาษีได้
ซึ่งตอนนั้นผลตอบรับก็คือดีมากๆเลยใช่ไหมคะ ประชาชนก็ชอบ ร้านค้าก็ได้ประโยชน์
ใช่ครับ เป็นมาตรการที่หลายเสียงบอกว่าโดนใจแล้วก็ประชาชนสัมผัสได้จริง คือมันเห็นผลทันทีตอนจ่ายเงินเลย มันก็เลยฮิตมาก กลายเป็นโครงการที่คนเรียกร้องให้มีต่อเรื่อย
การใช้งานก็ง่ายๆ ผ่านแอปเป๋าตังที่ตอนนี้คนส่วนใหญ่ก็คงมีกันแล้วเนาะ
ๆ ครับ ลงทะเบียนก็ผ่านเว็บหรือแอปนี่แหละ แล้วก็เติมเงินส่วนของเราเข้าไปใน G-Wallet ในแอป พอไปซื้อของก็สแกนจ่ายร้านค้าได้เงินเต็ม ส่วนเราก็โดนหักไปครึ่งเดียว อีกครึ่งก็มาจากเงินรัฐ แต่ก็มีจำกัดประเภทสินค้าบ้างนะ อย่างพวกสลากเหล้าเบียร์บุหรี่ หรือพวกค่าบริการ อันนี้ไม่ได้ ส่วนคนที่มีสิทธิ์ก็คือคนไทยอายุ 18 ปีขึ้นไป แล้วก็ตอนนั้นมีเงื่อนไขว่าต้องไม่รับสิทธิ์ซ้ำกับโครงการอื่น อย่างบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ
โห เหมือนจะทำไปหลายเฟสเหมือนกันนะคะตอนนั้น
ใช่ครับ มีทั้งหมด 5 เฟสเลย ตั้งแต่ตุลาคม 63 ยาวไปถึงประมาณตุลาคม 65 แต่ละเฟสก็มีการปรับวงเงินบ้าง ระยะเวลาบ้าง ก็แล้วแต่สภาพเศรษฐกิจตอนนั้นไป สรุปคร่าวๆ คือตลอด 5 เฟสนี่ ใช้งบประมาณรวมๆไปก็ราวๆ 2.3 แสนล้านบาท
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ ก็ถือว่าเยอะ แต่ก็มีตัวเลขประเมินนะครับว่ามันช่วยสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในเศรษฐกิจกลับมาได้ถึงกว่า 4.2 แสนล้านบาทเลยทีเดียว
อืม ตัวเลขผลกระทบก็น่าสนใจนะคะ ทีนี้คำถามสำคัญเลย แล้วทำไมตอนนี้ถึงต้องกลับมาอีกครั้งล่ะคะ ในเมื่อสถานการณ์โควิดก็คลี่คลายไปแล้ว เศรษฐกิจก็อาจจะไม่ได้เหมือนตอนนั้นเป๊ะๆทำไมรัฐบาลปัจจุบันถึงมองว่าคนละครึ่งยังจำเป็นอยู่ เห็นว่าอยากให้เริ่มเร็วสุดตุลา68เลยด้วยซ้ำ
เหตุผลที่ถูกพูดถึงบ่อยๆในข่าวในข้อมูลต่างๆนะครับ ก็คือยังต้องการมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นอยู่
อ๋อ ยังจำเป็นอยู่
ครับ ถึงโควิดจะเบาลงแต่ปัญหาเรื่องค่าครองชีพสูง หรือเศรษฐกิจฐานรากที่อาจจะยังฟื้นตัวไม่เต็มที่ มันก็ยังอยู่นะครับ โครงการนี้เลยถูกมองว่าเป็นเครื่องมือที่ เห็นผลเร็ว แล้วก็เหมือนกับพิสูจน์มาแล้วว่า work ในการกระตุ้นการใช้จ่ายระดับชาวบ้าน ร้านค้าเล็กๆ ซึ่งอาจจะตรงจุดกว่ามาตรการอื่นๆ ที่มันอาจจะซับซ้อนกว่าในสถานการณ์ตอนนี้
แต่ไอ้ที่บอกว่าพิสูจน์แล้วว่า work ตอนโควิดเนี่ย มันจะยัง work เหมือนเดิมไหมคะ ในบริบทเศรษฐกิจตอนนี้ที่มันก็เปลี่ยนไปแล้ว ในแหล่งข้อมูลมีใครตั้งคำถามเรื่องนี้บ้างไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือข้อมูลส่วนใหญ่ที่เราเจอเนี่ยจะเน้นไปทางสิ่งสนับสนุนมากกว่า เช่น จากภาคเอกชนอย่างหอการค้าไทย ก็มองว่ายังไงก็น่าจะช่วยกระตุ้นกำลังซื้อระยะสั้นได้ดีอยู่ แต่ก็มีข้อสังเกตเหมือนกันครับ จากบางมุมมองอย่างคุณวิสิตลิ้มเลือชา ท่านก็เตือนว่าโอเค ระยะสั้นมันอาจจะดีนะ แต่รัฐก็ไม่ควรมองข้ามมาตรการระยะกลางระยะยาวด้วย ไม่ใช่แบบว่าพึ่งพาแต่การกระตุ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะมันก็มีต้นทุนมีภาระทางการคลังในระยะยาวได้เหมือนกัน
ประเด็นภาระการคลังก็น่าคิดนะคะ เพราะใช้งบค่อนข้างเยอะเลย มีพูดถึงไหมคะว่าจะเอาเงินจากไหน หรือมีความกังวลเรื่องความยั่งยืนทางการคลังไหมคะ ในการกลับมารอบนี้
ข้อมูลในส่วนรายละเอียดงบประมาณสำหรับเฟสใหม่เนี่ยยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ครับ แต่แน่นอนว่ามันเป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูใกล้ชิดเลย เพราะการทำโครงการแบบนี้ซ้ำๆมันก็มีต้นทุนสูง แล้วก็อาจจะสร้างความคาดหวังในหมู่ประชาชนด้วย ซึ่งรัฐบาลก็ต้องบริหารจัดการดีๆอ้อแล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจที่ท่านนายกอนุทินพูดถึงเรื่องการนำนโยบายเดิมมาใช้ ท่านก็ยืนยันว่าไม่ใช่การลอกเลียนแบบนะ แต่เป็นการนำสิ่งที่ดีที่มีประโยชน์กับประชาชนมาทำต่อ ไม่ว่าใครเริ่มก็ตาม
โอเคค่ะ เข้าใจเหตุผลเบื้องหลังแล้ว ทีนี้มาถึงไฮไลท์ที่ทุกคนน่าจะรอฟังกัน คนละครึ่ง 2.0 ที่เป็นข่าวเนี่ย มีอะไรใหม่ที่มันต่างจาก 5 เฟสแรกแบบชัดๆ บ้างคะ
จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยครับ แล้วก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันเยอะมาก ในข้อเสนอใหม่นี้ก็คือเรื่องสัดส่วนการร่วมจ่ายครับ
สัดส่วน
ใช่ครับ จากเดิมที่รัฐช่วย 50 เราจ่าย 50 เท่ากันหมดทุกคน ข้อเสนอใหม่ที่มาจากทางท่านนายกอนุทิน แล้วก็ว่าที่รมวคลังคุณเอกนิตินะครับ คือจะมีการแบ่งกลุ่มผู้รับสิทธิ์
แบ่งยังไงคะ
แบ่งคร่าวๆเป็น 2 กลุ่มครับ กลุ่มแรกคือคนที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา กลุ่มนี้รัฐอาจจะอุดหนุนให้ในสัดส่วนที่มากขึ้น คือรัฐจ่าย 60%ส่วนประชาชนจ่ายเองแค่ 40%
อ๋ออ๋อ
ส่วนกลุ่มที่ 2 คือประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้เสียภาษี หรืออาจจะเสียแต่ไม่ถึงเกณฑ์อะไรแบบนี้ กลุ่มนี้ก็จะยังได้สิทธิ์ในสัดส่วนเดิมคือ 50-50 ครับ
แล้วเหตุผลที่ให้คืออะไรคะทำไมต้องให้ไม่เท่ากัน
เหตุผลที่มีการอธิบายออกมานะครับก็คือว่าเพื่อเป็นแรงจูงใจหรือ incentive นะครับ
แรงจูงใจ
ครับ ให้กับกลุ่มคนที่เสียภาษี ซึ่งก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ได้ทำหน้าที่ตามกฎหมายแล้ว ก็ควรจะได้รับสิทธิประโยชน์ที่ต่างออกไปบ้าง เหมือนเป็นรางวัลหรือการตอบแทนเล็ก ๆ น้อยๆ
อืม ฟังดูเผินๆ ก็เหมือนจะสมเหตุสมผลนะคะในมุมหนึ่ง แต่ในทางปฏิบัติจริงๆ มันจะสร้างปัญหาอื่นตามมาหรือเปล่าคะ อย่างความรู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่เท่าเทียมกัน หรือความยุ่งยากในการเช็คสิทธิ์อีก แล้วมันจะจูงใจให้คนอยากเข้าสู่ระบบภาษีมากขึ้นจริงๆเหรอคะ หรือแค่ทำให้คนที่เสียภาษีอยู่แล้วรู้สึกดีขึ้นนิดหน่อย
นั่นแหละครับ คือประเด็นที่น่าคิดแล้วก็น่าจะถกเถียงกันอีกเยอะเลย การให้สิทธิ์ที่มันต่างกันแบบนี้มันเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะเกิดคำถามเรื่องความเป็นธรรมหรือ fairness นะครับ มันอาจจะเป็นดาบสองคมได้เหมือนกันนะ แทนที่จะจูงใจอาจจะสร้างความรู้สึกแบ่งแยก หรือเกิดคำถามว่า อ้าวทำไมให้กลุ่มนั้นเยอะกว่า ทั้งๆที่อาจจะเดือดร้อนเหมือนกัน ในแหล่งข้อมูลที่เรามียังไม่ได้ลงลึกถึงผลกระทบเชิงสังคมตรงนี้มากนัก แต่เป็นเรื่องที่เราต้องจับตาดูใกล้ชิดเลยครับ ถ้ามีการนำมาใช้จริง ๆ
แล้วรายละเอียดอื่น ๆ ที่ยังเหมือนเดิมล่ะคะ มีอะไรบ้าง
คุณสมบัติพื้นฐานก็น่าจะยังคล้ายๆเดิมนะครับ อย่างต้องเป็นคนไทยอายุ 18 ปีขึ้นไป มีบัตรประชาชน อันนี้น่าจะยังเหมือนเดิม รวมถึงช่องทางการลงทะเบียน การใช้งานผ่านแอปเป๋าตัง อันนี้ทางผู้เกี่ยวข้องก็ยืนยันว่าระบบพร้อมใช้อยู่แล้ว แต่ก็ยังมีจุดที่ยังคลุมเครืออยู่บ้างเหมือนกัน อย่างสถานะของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ว่ารอบนี้จะเข้าร่วมคนละครึ่งได้ด้วยไหม อันนี้ยังต้องรอความชัดเจนจากคลังอีกทีครับ
ค่ะ พอเห็นภาพความเหมือนความต่างแล้ว ทีนี้ลองขยับไปมองภาพใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงค่ะ ในบรรดาข้อมูลที่เรามีเนี่ย มีมุมมองไหนที่ให้ภาพคนละครึ่งในมิติที่มันลึกซึ้งหรือต่างออกไปอีกบ้างไหมคะ
มีมุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ จากหลายท่าน อย่างมุมมองเชิงปฏิบัติของคุณวรภัคธัญญาวงศ์ซึ่งท่านเคยอยู่กรุงไทยที่ทำแอปเป่าตัง แล้วตอนนี้ก็เป็นว่าที่รมชคลังด้วย ท่านก็ย้ำว่าจุดแข็งของโครงการนี้คือความจับต้องได้ คือประชาชนรู้สึกว่า เออ ได้ประโยชน์จริง ลดภาระได้ทันที แล้วมันก็เข้าถึงร้านเล็กๆ ในชุมชนได้โดยตรง ถึงจะเป็นแค่มาตรการระยะสั้น แต่มันก็ช่วยหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจฐานรากในช่วงที่ยังต้องการแรงช่วยอยู่
แต่เหมือนจะมีมุมมองที่มองไปไกลกว่าแค่การกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และอันนี้อาจจะเป็นแก่นที่สำคัญที่สุดที่เราสกัดมาได้จากข้อมูลบางแหล่งเลย โดยเฉพาะมุมมองของคุณปิติตันทเกษม ที่มองว่าคนละครึ่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่โครงการแจกเงิน หรือกระตุ้นการใช้จ่ายธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันมีศักยภาพ
ศักยภาพ
ครับศักยภาพในการเป็นก้าวแรก หรือเป็นเหมือนห้องทดลองสำหรับการสร้างระบบรัฐสวัสดิการดิจิทัล ที่มันตรงจุด ยั่งยืนแล้วก็โปร่งใสได้ในอนาคต
หมายความว่ายังไงคะ ห้องทดลองรัฐสวัสดิการ
คือท่านมองว่าโครงการนี้มันได้สร้างโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลขึ้นมาแล้ว ทั้งแอปเป๋าตังระบบยืนยันตัวตน การเชื่อมโยงร้านค้าต่างๆ แล้วมันก็สร้างฐานข้อมูลขนาดใหญ่ขึ้นมาด้วย ซึ่งข้อมูลพวกนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันเอาไปใช้ออกแบบนโยบายสวัสดิการที่มันตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นได้ในอนาคต ไม่ใช่การให้แบบหว่านแหเหมือนเดิม แต่เป็นการช่วยเหลือที่มันแม่นยำขึ้นตามความจำเป็นของแต่ละกลุ่มจริง ๆ และมันยังช่วยส่งเสริมให้ธุรกิจเล็ก ๆ หรือ SME เนี่ยเข้าระบบมากขึ้นด้วย เพิ่มความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็ดึงเศรษฐกิจนอกระบบให้เข้ามาอยู่ในระบบภาษีได้อีกทางหนึ่ง คุณปิติถึงกับมองไปไกลถึงภาพในอุดมคติเลยว่า ระบบแบบนี้มันพัฒนาไปสู่การจัดสรรสวัสดิการที่ต่างกันตามกลุ่มรายได้ได้เลยนะ เช่น กลุ่มรายได้น้อยอาจจะช่วยเต็มที่ไม่ต้องร่วมจ่ายเลย กลุ่มคนชั้นกลางก็ร่วมจ่ายน้อยลงหน่อย ส่วนกลุ่มรายได้สูงที่เสียภาษีเยอะอยู่แล้ว ก็อาจจะเปลี่ยนไปรับสิทธิ์ทางภาษีแทนอะไรแบบนี้ ซึ่งแม้ว่าข้อเสนอคนละครึ่ง 2.0 ที่ให้สิทธิ์ 60-40 กับคนเสียภาษีเนี่ย มันจะยังไม่ใช่ภาพนั้นทั้งหมดหรอกนะครับ แต่มันก็อาจจะถูกมองได้ว่าเป็นสัญญาณแรกของความพยายามจะเดินไปทางนั้น คือเริ่มมีการแยกระดับการช่วยเหลือตามสถานะบางอย่าง ซึ่งอาจจะนำไปสู่การปฏิรูปโครงสร้างภาษี หรือแม้แต่ระบบ negative income tax ที่เป็นแนวคิดที่รัฐอาจจะจ่ายเงินให้คนรายได้น้อยโดยตรงในอนาคตก็เป็นได้ครับ
โห เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ทำให้เห็นว่าโครงการที่ดูเหมือนเป็นแค่มาตรการเฉพาะหน้าเนี่ย จริง ๆ อาจจะมีนัยยะเชิงโครงสร้างที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่ก็ได้ ถ้าจะมีการต่อยอดจริง ๆ
ถูกต้องครับ มันเปลี่ยนมุมมองจากแค่เงินช่วยค่าครองชีพ ไปเป็นเครื่องมือสร้างระบบสวัสดิการแห่งอนาคตได้เลย
เพื่อให้เห็นภาพความแตกต่างชัดขึ้นอีกนิดนึงค่ะ ลองเทียบคนละครึ่งกับ Digital Wallet 10,000 บาท ที่เคยเป็นนโยบายเรือธงก่อนหน้านี้สั้นๆหน่อยค่ะ จุดต่างหลักๆ อยู่ตรงไหนบ้างคะ
ครับ ถ้าเทียบกันนี่เห็นความต่างชัดหลายจุดเลยครับ 1. คือวงเงินกับวิธีรับ คนละครึ่งรัฐช่วยจ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์ตามที่เราใช้จริง มีเพดานรายวันรวม แต่ Digital Wallet คือให้เงินก้อนเดียวเลย 10,000 บาทเต็ม
อืม ค่ะ
2. การร่วมจ่าย คนละครึ่งเราต้องออกเงินตัวเองด้วยครึ่งหนึ่ง หรือ 40%ในข้อเสนอใหม่ แต่ Wallet คือรัฐให้หมดเลย เราไม่ต้องสมทบ
อ๋อ ค่ะ
3. พื้นที่ใช้จ่าย คนละครึ่งใช้ได้กับร้านที่เข้าร่วมทั่วประเทศ แต่ Wallet ตามแผนเดิม เขาจำกัดให้ใช้ในอำเภอตามทะเบียนบ้าน คนรับสิทธิ์ คนละครึ่ง หลักๆ ก็ดูแค่อายุ 18 plus แล้วก็ไม่รับสิทธิ์ซ้ำซ้อน อาจจะมีเพิ่มเรื่องสถานะผู้เสียภาษีในเวอร์ชันใหม่ แต่ Wallet นี้เกณฑ์ซับซ้อนกว่าเยอะเลย ทั้งอายุ 16 plus รายได้ต่อปีไม่เกิน 8.4 แสน แล้วก็เงินฝากในบัญชีไม่เกิน 5 แสน
ชัดเจนเลยค่ะว่ากลไกกับกลุ่มเป้าหมายนี่ค่อนข้างต่างกันเลย สรุปแล้วการกลับมาของคนละครึ่งครั้งเนี้ยนอกเหนือจากเป็นความหวังในการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นแล้วเนี่ย จุดที่ต้องจับตาเป็นพิเศษเลยก็คือข้อเสนอเรื่องสัดส่วน 60-40 สำหรับผู้เสียภาษี ซึ่งก็มาพร้อมกับมุมมองที่หลากหลาย ทั้งแง่ประสิทธิภาพ ความเป็นธรรม แล้วก็ศักยภาพในการเป็นบันไดขั้นแรกไปสู่ระบบสวัสดิการที่อาจจะตรงเป้ามากขึ้นในอนาคต อย่างที่บางแหล่งข้อมูลชี้ให้เห็นนะคะ
ใช่ครับ แล้วมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันนะว่า การเปลี่ยนแปลงกติกาครั้งนี้ ที่จากเดิมทุกคนได้ 50.50 เท่ากันหมด มาเป็นแบบให้สิทธิ์ต่างกันตามสถานะการเสียภาษีเนี่ย มันจะส่งผลต่อการรับรู้ การยอมรับ แล้วก็พฤติกรรมการเข้าร่วมโครงการของประชาชนยังไงบ้าง มันจะยังรักษาความรู้สึกแบบได้ประโยชน์ร่วมกันเหมือนเดิมไว้ได้ไหม หรือถ้าเรามองผ่านเลนส์ของคุณปิติ การเปลี่ยนแปลงนี้มันเป็นแค่การปรับปรุงเล็ก ๆ น้อย ๆ เพื่อเพิ่มแรงจูงใจ หรือว่ามันคือการขยับตัวเชิงยุทธศาสตร์ที่กำลังค่อย ๆ ปูทางไปสู่ระบบสวัสดิการที่จำแนกกลุ่มเป้าหมายชัดเจนขึ้นจริง ๆ การตีความผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้ บางทีอาจจะบอกอะไรเราได้มากกว่าแค่ตัวเลขเศรษฐกิจก็ได้นะครับ
เป็นประเด็นชวนคิดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้ การเจาะลึกข้อมูลรอบบ้านเกี่ยวกับคนละครึ่ง ทั้งอดีต ปัจจุบันแล้วก็ความเป็นไปได้ในอนาคต ก็น่าจะพอทำให้เห็นภาพรวมและประเด็นสำคัญต่าง ๆ ได้ชัดเจนขึ้นนะคะ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ค่ะ แล้วกลับมาพบกับการสำรวจข้อมูลเชิงลึกในประเด็นอื่น ๆ กันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ